สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง imemymee คลิปนี้จะเป็นคลิปมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์การทำงานใน 7-11 นะคะทุกคน ซึ่งเป็นห้างร้านสะดวกซื้อที่มีเครือข่ายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เราจะตอบคำถามก่อนนะคะ เราถึงจะแบบถ้ามันเหลืออะไรเราจะค่อยไปเล่าประสบการณ์อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ซึ่งคำถามนี้นะคะ คือมีเปิดให้ถามใน IG ส่วนตัวนะคะทุกคน ก็ใครอยากรู้ก็คือถามมา แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวนะคะ ถามมาแบบสงสัยเกี่ยวกับเซเว่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมาไขข้อสงสัยนั้นนะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์การทำงานไปด้วยเลย ไปกัน มาที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ทุกคนคือถามว่าจำเป็นต้องรอใบเสร็จไหม คำตอบก็คือแล้วแต่คนค่ะทุกคน คือบางคนน่ะเขาซื้อของใช่ไหม เขาก็อยากเอาใบเสร็จไปตรวจดูรายการสินค้าถูกปะแต่บางคนที่แบบซื้อของแล้วแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ แล้วก็แบบซื้อของนิดเดียวอะทุกคนก็คือไม่ต้องการใบเสร็จเงี้ยก็ไม่รับก็ได้อย่างเงี้ยถ้าคนซื้อของเยอะอยากได้ใบเสร็จก็คือรับก็ได้ แค่นั้นจะบอกข้อดีของการรับใบเสร็จไปนะคะ ข้อดีของการรับใบเสร็จไป คือถ้าสมมุติว่าราคาที่เขาคิดใช่ไหมมัน
เกินราคาที่เราแบบคำนวณมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูใบเสร็จได้ พอดูใบเสร็จใช่ไหมบางทีอ่ะ
เครื่องอ่ะมันอาจจะแบบยิงไปโดนบาร์โค้ดซ้ำอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบคิดเกินราคาไปแล้วก็สามารถเอาใบเสร็จเนี้ย
ไปให้เคาน์เตอร์ให้เขายกเลิกใบเสร็จให้เขาแล้วเขาก็จะคิดเงินให้เราใหม่
อย่างนั้นเราก็จะได้เงินที่แบบส่วนที่แบบเราไม่ต้องจ่ายได้คืนมาอย่างนี้คำถามที่สองนะคะคือ เวลาลูกค้าเยอะๆอะแล้วพนักงานก็อยู่เยอะใช่ไหมทำไมถึงเปิดแค่เครื่องเดียว หรือบางทีทำไมแบบ มีอยู่3เครื่องทำไมเปิดเครื่องเดียวมี2เครื่องทำไมเปิดเครื่องเดียวอะไรอย่างนี้ คำตอบนะคะทุกคน
จริงๆแล้วอ่ะบางทีอ่ะพนักงานนะตอนนั้นเขาไม่สามารถเข้าเครื่องได้นะเพราะว่าแบบมันอยู่คนละกะกัน
เช่นแบบว่าเครื่องแรกใช่ไหมเป็นชื่อกะเช้าอยู่แต่ตอนนี้คือบ่ายแล้วเป็นเวรของกะบ่ายต้องเข้ามาแต่ว่ากะเช้าเขายังไม่ปิดผัดยังไม่แบบชิปเงินยังไม่แบบตรวจสอบเงินอะไรอย่างนี้นะคะ
กะบ่ายก็ไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้นะทุกคนเผื่อแบบเงินหายอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะเป็นความรับผิดชอบของกะเช้าไปกะบ่ายก็จะไม่เกี่ยวแต่ถ้ากะบ่ายเข้าไปตอนที่ยังไม่ปิดผัดรับเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบถ้าสมมติเงินหายใช่ไหมกะบ่ายก็จะซวยไปด้วยไงทุกคนหรือบางทีที่ปิดไว้แต่พนักงานก็ยิงเคาน์เตอร์นะแต่ไม่ยอมคิดเงินให้ลูกค้าเพราะอะไรเพราะเขากำลังนับเงินเพื่อจะปิดผัดให้ผัดต่อไปเข้ามาทำงานต่ออันนี้ทุกคน get ไหม
ก็คือนับเงินว่าตรวจสอบเงินว่าเงินหายเงินขาดเงินเกินอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนคำถามต่อไปนะคะคือทำไมสินค้าบางอันหมดโปรแล้วไม่ยอมเอาป้ายโปรออก อันเนี้ยคือมันเป็นความผิดพลาดของพนักงานเองทุกคนคือบางทีอ่ะแบบเดินตรวจสอบป้ายราคาใช่ไหม ก็แบบ บางทีเราก็มองข้ามไปอ่ะ บางที่พนักงานละเอียดก็จะแบบไม่มีป้ายหมดโปรที่มันหมดอายุแล้วทุกบางทีก็แบบเก็บออกไม่ทันในวันที่มันหมดโปรแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อีกคำถามนึงนะคะคือทำไมราคาไม่ตรงกับสินค้า คือราคาที่แบบติดอยู่กับเชลฟ์กับชั้นวางสินค้า แล้วพอมาคิดเงินไปอีกราคาหนึ่งเพราะอะไร มันมีได้หลายกรณีนะคะทุกคนหนึ่งก็คือแบบ
ตอนนั้นอะเป็นช่วงเดือนใหม่ แล้วทีนี้สินค้าบางตัวมันก็แบบ up ราคาขึ้น
บางตัวมันก็ up ราคาขึ้น up ราคาลงนะคะ ตามสถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเมืองของเรา แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ เวลาแบบลูกค้าหรือพนักงานจัดสินค้าอย่างนี้ใช่ไหมบางทีก็รีบรีบแล้วก็แบบวาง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 ไปอย่างเงี้ยไม่ทันได้อ่านแบบ เขาเรียกว่าแผนนะทุกคนตัวที่เป็นป้ายราคาไม่ได้ตั้งใจอ่านแผนตัวนั้น หรือบางทีลูกค้าก็มีส่วนนะคะ ทุกคนลูกค้าก็คือหยิบสินค้ามาดูใช่ไหมแล้วไปวางไว้ไม่ใช่ไม่ได้วางที่เดิมของมันอะ
ทำให้แบบ สินค้าก็วางไปกระจัดกระจายทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะที่เซเว่นถ้าสมมุติเราเจอสินค้าราคาไม่ตรงกับป้ายใช่ไหม ให้เราบอกพนักงานที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ แล้วทีนี้พนักงานเขาจะคิดราคาที่ลูกค้ามองเห็นให้ อันนี้คือเป็นกฎออกมาของบริษัทเลยนะคะทุกคน ออกมาเลยว่าถ้าลูกค้าเห็นราคาเท่านี้เราก็จะคิดราคาที่ลูกค้าเห็นเลย แต่พนักงานก็ต้องเดินไปตรวจสอบดูก่อนนะว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วที่เขาก็จะแบบบวกลบอะไรไว้นั่นแหละ โอเค คำถามต่อมานะคะคือ เซเว่นเลิกงานไม่ตรงเวลาจริงไหม เฮ้ย มีคนถามอย่างนี้ด้วยนะ คือเซเว่นเลิกงานไม่ตรงเวลาจริงไหม คำตอบก็คือ จริงบ้างไม่จริงบ้าง อย่างเช่นอย่างนี้นะคะทุกคน <coughs> คือบางครั้งอ่ะ มันถึงเวลาเลิกงานแล้วเราแล้วนะ แต่เราอ่ะทำงานไม่เสร็จไง เราก็เลยต้องแบบไปทำงานต่อให้มันเสร็จ จนเราเลิกงานไม่ตรงเวลาที่เขาให้เลิก ทั้งกวาดถู เก็บของ เก็บร้านทำความสะอาดร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาต้องทำงานของเขาให้เสร็จก่อนถึงจะออกจากงานได้นะคะ อาจจะแบบเลทหน่อย บางที่ก็เป็น OT ให้นะคะคำถามต่อมานะคะ เขารับแบบพวกเป็นนักเรียนไหม นักเรียนนะคะ เขาน่าจะรับอายุ 18 ขึ้นหมดเลยนะคะทุกคน อายุ 18 ขึ้นหมดเลย แล้วก็ บางที่พนักงานไม่พอเขาก็จะรับเป็นพาร์ทไทม์ นะคะ พาร์ทไทม์นี่เขาก็จะรับ แต่ถ้าไหนพี่พนักงานเขาพอแล้วอะเขาก็ไม่รับพาร์ทไทม์เพิ่มนะทุกคน ใช่ เขาก็จะหาแต่ประจำไปทำงานให้เขาถูกปะ สมัครยังไงคุณสมบัติ คือตอนที่มีสมัครอะแล้วก็เห็นแบบคนอื่นเข้ามาสมัครอะคือเดินมาที่เคาน์เตอร์และถามว่ารับสมัครพนักงานเพิ่มไหมหรืออะไรอย่างนี้ หรือบางทีอ่ะบางที่ที่เขาขาดพนักงานเขาก็ติดป้ายไว้ข้างหน้านะคะ ทุกคนว่ารับสมัครพนักงานอะไรอย่างนี้ คุณสมบัติน่ะเหรอ ส่วนมากก็อายุ 18 ขึ้น แล้วก็มีวุฒิ การศึกษาม.3 หรือม.6 นี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ จะเป็นเหมือนอันนี้คำถามเป็นเหมือนถามประสบการณ์ของเราเลยนะถามประสบการณ์ของหมีเลยนะก็ประมาณว่าสนุกไหมบางวันมันก็สนุกนะทุกคนบางวันมันก็เหนื่อย เออ บางวันอะคือแบบสนุกมากได้เจอแบบพี่ที่ทำงานแบบบางคนแกก็แบบคือเหมือนอารมณ์เราไปโรงเรียนอะทุกคนบางคนก็รั่วรั่วบางคนก็แบบแปลกๆอย่างนี้ใช่ปะเออแล้วก็ทำงานไปมีความสุขไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเขาถามว่าทำเกี่ยวกับอะไรบ้างในเซเว่นตรงนี้นะคะ คือพนักงานเซเว่นไม่ได้มีแค่คิดเงินหน้าเคาน์เตอร์แค่นั้นนะคะทุกคน ถ้าที่ไหนมี food prep คือเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบทำอาหารปรุงสุกเลยนะ เออ เป็นอะไรข้าวไข่ข้นข้าวกะเพราอะไรอย่างงี้ใช่ปะมียำ มีสลัด จะมีออคาเฟ่ที่ไหนมีออคาเฟ่เช่นเห็นไหมพวกกาแฟชาเขียวอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนต้องชงเป็นนะอันนี้ทุกคนต้องชงเป็น เขาจะมีสูตรให้เราแล้วก็ทำตามสูตรนั่นแหละ แล้วก็จะมีการเติมของข้าวกล่องขาวเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออในตู้แช่เย็นๆอ่ะเออนะก็ทุกคนเป็นการเติมที่แบบเย็นมือมาก <laughs> แล้วก็จะมีไอ้พวกของแช่เย็นใช่ไหมที่แบบไม่ได้อยู่ในตู้นะ แต่มันจะอยู่ในวางที่แบบที่เย็นๆอ่ะเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ อย่างนี้นะคะ คือของพวกเนี้ยมันเขาเรียกว่าแบบ food พนักงานเซเว่นเรียกว่า food เติม food อย่างนี้เขาก็จะเติมเรียงตามวันที่เหมือนกันนะทุกคน อันไหนหมดอายุก่อนก็ไว้ข้างหน้า หมดอายุที่หลังก็ไว้ข้างหลังนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการเติมของในเซเว่นของแบบกระจุกกระจิกทั่วไปที่แบบพวกขนมเครื่องของเครื่องใช้แฟบฟงอะไรอย่างนี้นี่คือการเติมของปกติทั่วไปนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือการเติมของในวอลหรือเห็นตู้น้ำไหมนี่คือรูปให้ <laughs> นะคะไอเติมของอันนี้ เราเติมจากข้างหลังนะคะทุกคนมันจะมีห้องให้เข้าไปแล้วก็ไปเติมของ อาศัยมันก็สไลด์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 ลงมาอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ พอเราเติมของนะคะ ก็จะมีการเก็บกวาดร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกาเช้ากาบ่ายก็จะกวาดถูพื้นธรรมดาเช็ดโควิดเพราะช่วงนี้มีโควิดใช่ปะเช็ดโควิดตามที่จับนู่นนี่นั่น ที่แบบลูกค้าต้องสัมผัสที่นู่นนี่นั่นที่เขาก็จะมีตารางให้นะทุกคนให้เราติ๊กว่าเราต้องถูที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีการล้างห้องน้ำเออนะคะซึ่งก็ต้องล้างเพราะแบบใช้กันเองก็ต้องล้างกันเองถูกป่ะส่วนกะดึก อ่ะจะทำทุกอย่างให้คนเหมือนเตรียมร้านไว้เปิดตอนเช้าเก็บเขาเรียกว่าวอดักเป็นน้ำเสียข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ทำความสะอาดล้าง ถาดรองในเตาไมโครเวฟล้างของที่คีบล้างอะไรล้างทุกอย่างเจสเปนพวกน้ำกรดน้ำอะไรเงี้ยคือล้าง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 เพราะฉะนั้นคือแบบสะอาดแน่นอน เพราะกะดึกทำงานแบบล้างทุกอย่างขัดหน้าร้านถูกระจกปุ๊บกะดึกล้วนๆเลยค่ะทุกคน คือเหมือนเตรียมร้านไว้ให้เปิดตอนเช้านั่นแหละครับ แล้วก็ มิตรภาพที่เจอนะคะ คือแบบ มาแล้วแต่ที่ทำงานนะทุกคน แต่ที่หมีไปทำอะคือมิตรภาพดีมาก มิตรภาพแบบว่า ทุกคนนิสัยดีนะ เออเป็นกันเอง แล้วก็แบบพี่ๆแก take care ลูกค้ามากเลยนะทุกคน คือแบบใส่ใจลูกค้ามากเลยอะอันนี้คือที่หมีไปทำนะ คือเราพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แบบว่าบางทีมันอาจจะไปแบบเปิดเผยข้อมูลบริษัทมากเกินไปอะไรอย่างนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นทั้งประสบการณ์แล้วก็การตอบคำถามทั้งหมดที่แบบ หมีทำเซเว่นมานะคะ เป็นประสบการณ์ของหมีนะอันนี้ที่หมีไปเจอ ก็ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะทุกคนเผื่อแบบมีคลิปใหม่มาลง นั่นแหละครับ บ๊ายบาย